ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง และศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง สาขาย่อยจังหวัดยะลา ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ บริเวณลานเสาธงศาลากลางจังหวัดสงขลา และหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จัดประชุมศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มงาน ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน และแจ้งเวียนข้อมูลข่าวสารให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรับทราบ ณ ห้องประชุมศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จัดโครงการฝึกอบรมระบบโซลาร์เซลล์ การบำรุงรักษา การติดตั้งและการใช้งานโปรแกรมฟิวชั่นโซลาร์ โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง และศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง สาขาย่อยจังหวัดยะลาเข้าร่วมการอบรม โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐพงษ์แซ่จัง ตำแหน่งวิศวกรไฟฟ้า และบุคลากรจากบริษัท South Engineering and Service จำกัดเป็นวิทยากรในการให้ความรู้เพื่อพัฒนาทักษะและศักยภาพของบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแล บำรุงรักษาและการบริหารจัดการระบบโซลาร์เซลล์ ณ ห้องประชุมศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา
วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศบสสิบสอง สาขาย่อยจังหวัดยะลา นำโดยนายอานนท์ รักดี ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมข้าราชการจังหวัดยะลา โดยมีกิจกรรม ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติราชการ ณ วัดใหม่ ตำบลสะเต็ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา
วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง นำโดยนางสศิจริญญาอัมพรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพ ลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ประเภทกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือ Pre-Audit ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จำนวนสองแห่ง ได้แก่จุฑาภรณ์เนอร์สซิ่งโฮมการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง และบ้านวรดาการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง สาขาย่อยจังหวัดยะลา จัดกิจกรรม Big Cleaning Day พัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมมีการกวาดขยะ ใบไม้แห้ง ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์บริเวณศูนย์ เพื่อเสริมสร้างองค์กรสร้างสุข และส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่สร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง โดยนายจำเริญสิริพร หัวหน้ากลุ่มอาคารและสภาพแวดล้อม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุงวดที่ สอง โครงการประกวดราคาซื้อพร้อมติดตั้งผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์โซล่ารูฟท็อป ขนาดไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ พร้อมทดสอบระบบดังกล่าว ณ โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์จังหวัดสงขลา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จัดกิจกรรมออกกำลังกาย Fit with ขาบครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นำโดยนางสศิจริญญาอัมพรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง เข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี และเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของเจ้าหน้าที่ ณ ห้องประชุมศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา